ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา ชมพระเครื่อง เกจิคณาจารย์ จังหวัดบุรีรัมย์อีก EP 1นะครับ ซึ่งก็ ต้องใช้คำว่า ความจริงที่เซียนพระไม่เคยบอกนะครับผม เหรียญหลวงพ่อพาอัลปาก้ารุ่นแรก หรือทองแดงรุ่นแรกเนี่ยเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ เป็นบล็อกเดียวกัน เหรียญหลวงพ่อพารุ่นแรกมีบล็อกเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีบล็อก A บล็อก B บล็อก C นะครับ แล้วก็เป็นที่ น่า สับสนหรือเป็นที่ เล่นหากันสับสนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เหรียญเสริมนะครับ เหรียญเสริม หลวงพ่อพาเนี่ย ก็เอาผมสันนิษฐานนะครับว่าเอาบล็อกเก่าเนี่ยไปถอด แล้วก็มีการ เอามาต่อโค้ดพอพานใบโพอยู่ที่ด้านล่างนะครับผม ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่จะเห็น เป็นโค้ดใบโพ นะครับ บางองค์ก็ไม่มีนะครับ บางองค์ก็ไม่มีสำหรับ มือใหม่ ที่จะเข้ามาศึกษาสะสมเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่าเล่นเอาสับสนนะครับ เพราะว่า เอาบล็อกผมคิดว่าน่าจะเอาบล็อกเก่าเนี่ยไปถอด จึงทำให้มีเค้าโครงนะครับ มีเค้าโครงดูเผินๆเนี่ย แทบแยกไม่ออกนะครับว่า เสริมมาหรือไม่เนี่ยถ้าลองสมมุติว่าถลอกมาเนี่ย ใช้มาบ้าง ดูแทบไม่ออกนะครับว่าเป็นเหรียญเก่าเหรียญเสริม นะจะดูไม่ออกเลย ถ้าคนที่เขาไม่ได้ชำนาญการ จริงๆ รุ่นแรกเนี่ยเราจะเข้าใจกันดีนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาให้ดูพศ สศลากับหัวนะครับเนี่ยสศลา คือคำว่าพศเนี่ย2516นะครับเนี่ย หัวสศลาเนี่ยจะหันไปทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกนะฮะนี่ อันนี้ก็หันซ้ายมือเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรุ่น2หัวสศลา จะหันไปทางขวามือ นะครับนี่อันนี้แยกแบบนี้เมื่อคนแต่ก่อนนะฮะ แต่ยุคปัจจุบันนี้นะครับผม บางเหรียญเนี่ยต้องบอกว่าบางเหรียญที่เสริมมาเนี่ยโค้ดตรงนี้ไม่มี นะจึงทำให้เล่นหาสับสน ผมจะมีวิธีการดูมาแนะนำสำหรับผู้ที่ ชื่นชอบในวัตถุมงคลของหลวงพ่อพาก็แล้วกันนะครับผม เบื้องต้นในการดูเหรียญหลวงพ่อพานั่นก็คือเราดูหน้านะฮะ ท่านดูหน้าดีๆนะครับ หน้ามันจะมีความเพี้ยนจากกันเล็กน้อยนะอันนี้น่าจะคมกว่าในตากลมเส้นหน้าผากชัด แต่ของ ไม่อันนี้เหรียญนี้ไม่เก๊นะครับแต่ว่าเป็นเหรียญย้อนยุค ส่วนเหรียญย้อนยุคเนี่ยในตาเนี่ยเริ่มเบลอแล้วนะครับเริ่มเบลอแล้วเริ่มตื้นแล้ว เส้นหน้าผากก็เริ่มใหญ่ไม่ชัด เนี่ยครับ เส้นหน้าผากเริ่มใหญ่ไม่ชัดแต่ถึงกระนั้นก็ดูยากอยู่นะฮะ ก็ดูยากอยู่ มันจะมีจุดตายอยู่ไม่กี่จุดนะที่เราพิจารณาได้ นั่นก็คือ พระที่ถ้านำไปถอดนะถ้านำไปถอดภายหลังเนี่ย ต้องบอกว่ามันจะมี คีบเกินนะเขาเรียกว่าขอบซ้อนนะ ขอบซ้อนแบบนี้เนี่ย ถือว่าใช้ดูได้ กับพระทุกองค์นะฮะเบสิกพระเก๊นี่นะ หรือว่าพระเสริมนะฮะนี่ ขอบมันจะซ้อนแบบนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าขอบซ้อนนะครับเบสิกคือ เมื่อเขาเอาเหรียญไปถอด มันจะพับซ้อน เป็น2ชั้นแบบนี้นะครับ2ทบแบบนี้เนี่ย อันนี้เบื้องต้นนะครับว่าคือพระถอดพิมพ์ นะครับดูไม่ยากนะฮะดูไม่ยากรอยพับตรงนี้นะครับคือพระถอดพิมพ์ ถ้าเหรียญบล็อก แรกบล็อกเดิม ก็จะไม่มีขอบซ้อนตรงนี้นะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ระมัดระวังนะครับผม ระมัดระวังในการ เช่าหาสะสมต้องบอกว่าองค์นี้เนี่ย ถอดดีนะครับ เอาบล็อกแรกไปถอดดี ไม่ได้เส้นผานตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า รุ่นแรกแล้วว่าพาเนี่ยใช้ดูตรงนี้นี่คือจบนะครับนี่จะมีรอยจิกเขาเรียกว่ารอยจิกอยู่ทาง ห่วงเหรียญด้านซ้ายมือนี่อันนี้ก็ถือว่าติดมาเล็กน้อยเนี่ยติดมาเล็กน้อย แต่ว่าถ้าเหรียญมีขอบซ้อนแบบนี้นะครับ เหรียญมีขอบซ้อนเนี่ย ให้สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าเป็นพระเสริม แต่ถ้าคนเขาชำนิชำนาญเขาดูเนี่ย ก็จะดูออกนะครับผม นี่ก็ยังเป็น ปัจจัยอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้พระเครื่องของหลวงพ่อพานั้น ราคา drop ลงนะครับเพราะว่า มีการทำบล็อกเสริมขึ้นมานะครับ อาจจะด้วยว่าศรัทธาญาติโยมเยอะนะท่านครูบาอาจารย์ท่านจึงได้ทำมา แต่ก็มีทั้งผลดีผลเสียนะ ผลดีก็คือได้เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์ ผลเสียก็คือ เอาบล็อกแรกไปถอดนะเหรียญรุ่นแรกไปถอดก็คนที่ดูไม่เป็น บางคนบางท่านก็ไปซื้อในราคารุ่นแรกแท้นิยม ก็อาจจะหมดตังค์ไป หลาย นะฮะอาจจะหมดตังไป เพราะความที่อยากได้เหรียญแท้ทันหลวงพ่อพานะครับ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับในการทำแบบนี้นะครับ ก็ผมก็ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับในการเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์ เหรียญหลวงพ่อพาวัดโพธิ์ทองบ้านยางเนี่ยต้องบอกว่าหายากนะครับ หายากทุกรุ่นนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลท่านนั้นสร้างน้อยเนี่ยสร้างน้อย รุ่นยอดนิยมของท่านก็ต้องยกให้เหรียญ รุ่นแรกนะฮะเนื้ออาราบาก้าของหลวงพ่อพาวัดโพธิ์ทองบ้านยางเป็นเนื้อนิยมสุดนะครับ เป็นเนื้อท็อปสุดนิยมสุดแล้วก็หายากสุดนะครับ ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเจอหมุนเวียนในสนามเนี่ย ไม่น่าจะถึง 20 เหรียญนะครับเจอหมุนเวียนในสนามนี่ต้องบอกว่า ไม่น่าจะถึง 20 เหรียญต้องบอกว่าเกจิยุคต้นๆ ของจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อก่อนนี่ต้องยกให้หลวงปู่สุขหลวงพ่อพาหลวงพ่อทิพย์ วนเวียนกันอยู่ 3 4 5 รูปนี่แหละครับ หลวงปู่สุขหลวงพ่อพาหลวงพ่อทิพย์หลวงพ่อเอ หลวงพ่อเพียรหลวงพ่อเป็นนี่นะครับ 3 4 5 รูปนี้ผมว่าไม่เกินนี้นะครับ หลวงพ่อเมาหลวงปู่เมาวัดสี่เหลี่ยมนางรองด้วยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ช่องของเราก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับที่มีการ ชี้ตำหนินะครับในส่วนของ พระเครื่องของหลวงพ่อพาวัดโพธิ์ทองบ้านยางนะครับวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็น งานประกวดพระเครื่องพระบูชาของทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่มีการจัดประกวดขึ้นที่ วิทยาลัยเกษตรนะครับผมก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก็เป็นการตัดสินพระเครื่อง อะไรก็ร่วมกันอนุรักษ์นะครับอนุรักษ์สืบสาน ร่วมกันส่งพระเครื่องของจังหวัดบุรีรัมย์เราเข้าประกวดนะครับ เพราะว่าพระเครื่องของเรานั้นเป็นมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับเป็นที่ เสาะแสวงหาของผู้คน มากมายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งนะครับในการเผยแผ่บารมีของครูบาอาจารย์ พระเครื่องของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมวันนี้ก็ ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ไปด้วยนะครับผมเท่ากับหน้ามี พระเครื่องหรือวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆก็จะได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านได้รับชม ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ